วัดดอนตูมในวันนี้ ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างปกติ ดูมีความสุข ความทรงจำของผู้คนเมื่อกล่าวถึงวัดดอนตูม จะจดจำและบอกเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนว่า วัดดอนตูม เป็นค่ายเชลยศึกที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอบ้านโป่ง แต่เมื่อถามถึงเรื่องราวของสามเณรเพิ่ม ศิริพิบูลย์ น้อยคนนักที่จะรู้เรื่องราวของเขา ทั้งที่เขาต้องตกเป็นเหยื่อของสงครามในเหตุการณ์ที่ชื่อว่าวิกฤตการณ์บ้านโป่ง ที่ทำให้อำเภอบ้านโป่งได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง ทั้งจากเอกสารฝ่ายไทยและญี่ปุ่น จากการศึกษาเอกสารเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง พบว่ามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งทางฝ่ายไทยและฝ่ายญี่ปุ่น ได้บันทึกเหตุการณ์สำคัญครั้งนี้ โดยประมวลสาระสำคัญได้ว่า เหตุการณ์ที่บ้านโป่งเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2485 เวลาประมาณ 3 ทุ่ม เมื่อชาวบ้านที่เป็นกรรมกรรับจ้างสร้างทางรถไฟกำลังพักผ่อนอยู่ในค่ายที่วัดดอนตูม ท่ามกลางการดูแลค่ายอย่างเข้มงวดของผู้คุมชาวญี่ปุ่น และเห็นว่าสามเณรผู้หนึ่งพยายามจะเข้าไปภายในวัดดอนตูม จึงถูกทหารญี่ปุ่นตบหน้า พวกกรรมกรจึงเข้าตะลุมบอนทำร้ายทหารญี่ปุ่น เพื่อช่วยเหลือสามเณรผู้เคราะห์ร้าย ปกป้องพระศาสนาและศักดิ์ศรีของคนไทย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านและทหารญี่ปุ่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมีความตึงเครียด รัฐบาลถูกกดดันอย่างมาก ทั้งที่พยายามประนีประนอมและยอมรับอำนาจของญี่ปุ่น ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ มีหลักฐานว่ารัฐบาลไทยไม่พยายามออกข่าวเรื่องความร้ายกาจของญี่ปุ่น ให้ประชาชนตระหนกตกใจ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตการณ์บ้านโป่ง โฉมหน้าที่แท้จริงของญี่ปุ่นจึงเผยออกมา ในคืนเกิดเหตุ ผู้นำบ้านเมืองทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ ต้องร่วมกันแก้ไขปัญหานี้ ข้างฝ่ายญี่ปุ่นได้ละเมิดอธิปไตยและสิทธิมนุษยชน โดยจับคนไทยไปสอบสวนอย่างทารุณ รวมทั้งการย่ำยีพระสงฆ์ หลานคนหนึ่งของสามเณรเพิ่มเล่าว่า
แล้วมาจับหลวงพ่อเต่ามัดตากแดดได้2 วันนะ
สอดคล้องกับคำบอกเล่าของชาวบ้านที่บ้านดอนตูมว่า
หลวงพ่อเต่าหลวงพ่อผาดหลวงจันทร์จับไป ตากแดดที่กลางสนาม
แต่เพื่อมิให้ประชาชนในอำเภอบ้านโป่งเสียขวัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางอำเภอได้ขอให้นายเชิญ เกษตรศิริ เทศมนตรีเมืองบ้านโป่งขณะนั้น ออกประกาศให้ประชาชนทราบว่าเหตุการณ์ที่วัดดอนตูมเป็นความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆที่จบลงด้วยดี ทั้งที่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงนักสำหรับรัฐบาลในเวลานั้น ส่วนกรณีของสามเณรเพิ่ม ศิริพิบูลย์และจำเลยอีก2คน ญี่ปุ่นอ้างสุภาษิตที่ว่า ฝนตกทำให้แผ่นดินแน่น ทหารญี่ปุ่นตายไปหลายคนแล้ว ฝ่ายไทยจะเสียคนไทยบ้างก็จะเป็นผลดีตามสุภาษิตนี้ และขอตัดสินคดีนี้เอง โดยใช้กลลวงว่าขอให้วางใจญี่ปุ่น แต่ความต้องการของญี่ปุ่นที่แท้จริงคือการลงโทษประหารชีวิตสามเณรเพิ่ม ศิริพิบูลย์ผู้เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้นั่นเอง ในฐานะผู้เป็นรองในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ หนทางที่รัฐบาลไทยจะดูแลคนของตนเองให้ได้รับความปลอดภัยภายใต้อำนาจอธิปไตยของไทยและความเป็นเอกราชทางการศาล รัฐบาลไทยภายใต้การปกครองของจอมพลป.พิบูลสงคราม พยายามเจรจากับทางญี่ปุ่นหลายครั้ง แต่ไม่เป็นผล โชเข้าข้างเพิ่ม ศิริพิบูลย์ เมื่อรัฐบาลได้ปรับเปลี่ยนคณะทำงานจากกองอำนวยการคณะกรรมการผสม เป็นกรมประสานงานพันธมิตรไทยญี่ปุ่น พันเอกชัยประทีปเสน ได้หาทางแก้ปัญหาโดยอ้างว่าเพิ่ม ศิริพิบูลย์เป็นเพียงสามเณรมิใช่พระสงฆ์และมีสติไม่ดี ไม่รู้หนังสือ และไม่ยอมส่งตัวจำเลยทั้ง3คนไปให้ญี่ปุ่นตัดสิน แต่จำเป็นต้องนำบุคคลทั้ง3คนขึ้นศาลทหารของไทย และได้ลดหย่อนโทษจากการประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องใช้เวลาเกือบ2ปี และไทยสามารถรักษาอธิปไตยไว้ได้ และชีวิตของเพิ่ม ศิริพิบูลย์ จากบันทึกทางประวัติศาสตร์จบลงเพียงเท่านี้ ข้อมูลจากการบันทึกทางประวัติศาสตร์ทำให้เกิดความขัดแย้งว่า คนที่ไม่ได้ทำความผิดอะไร ทำไมต้องถูกตัดสินลงโทษประหารชีวิต เขาสติไม่ดีตามที่ปรากฏในหลักฐาน หรือเพื่อให้โทษของเขาน้อยลง หรือรัฐบาลเพียงแจ้งข่าวให้ญี่ปุ่นทราบ เพื่อให้เกิดความเข้าใจอันดี และถ้าเขาไม่ถูกประหารชีวิต เมื่อสงครามโลกจบลง เขามีชีวิตอยู่อย่างไร ขบวนการตามหาสามเณรเพิ่มจึงเริ่มขึ้น พวกเราตามหาความจริงจากคนที่นามสกุลศิริพิบูล ซึ่งเป็นนักเรียนในโรงเรียนของเราก่อน เขาพาเราไปหาพ่อของเขา พ่อของเขาแนะนำให้เราไปหาลุงของเขา ลุงของเขาพาเราไปหาหลานผู้ใกล้ชิดกว่า และความจริงที่พวกเราสงสัยมานานก็ออกจากปากของคนในตระกูลศิริพิบูล หลานเขยของเพิ่มศิริพิบูลกล่าวว่า ภายหลังสงครามโลกยุติลง เพิ่มศิริพิบูลได้รับการปล่อยตัวออกมาและอาศัยอยู่กับปาง วงศาโรจน์ พี่สาวที่บ้านของบรรพบุรุษ และใช้ชีวิตอย่างสงบหลังวันร้ายๆได้ผ่านไปแล้ว หลานคนหนึ่งของสามเณรเพิ่มกล่าวว่า
ก่อนมาทำบุญทำทานก็ พระมาถึงก็ไรก็ถอดรองเท้า ก็ต้องล้างเท้าพระ แล้วก็ต้องเอาผ้าเช็ดให้แห้งพระถึงจะขึ้นไปนั่ง สวดมนต์สวดอะไรเงี้ย ก็ชอบอยู่ตามวัด ใจดีใจบุญก็ไม่ เรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้น
เพิ่มศิริพิบูลใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกหลาน และเสียชีวิตในปี พ.ศ. 2516 เมื่ออายุได้ 74 ปี ด้วยโรคเกี่ยวกับปอด ดร.ประสาน วงศาโรจน์กล่าวว่า เพิ่มศิริพิบูลได้ถูกทหารญี่ปุ่นซ้อมอย่างหนักระหว่างถูกจับกุม ทำให้อวัยวะภายในบอบช้ำ ร่างกายไม่แข็งแรง งานศพของเพิ่มศิริพิบูลได้จัดอย่างสมฐานะของลูกชายคหบดี ผู้สืบเชื้อสายกำนันแห่งตำบลคุ้งพยอม
ตาเพิ่มเสียชีวิตก็เสียที่บ้านนี้แหละ แต่ก่อนนั้นจะเป็นตรงนี้จะเป็นครัวหลังเก่า ซึ่งเป็นไม้ไผ่ขัดแต่ง ก็เสียชีวิตนี่แล้วก็ คุณยายซึ่งเป็นคุณแม่ของท่านดร.เนี่ยก็จัดการเรื่องงานศพทั้งหมดก็ตั้งที่บนเนี้ย ตั้งศพบนเนี้ยบนชั้นบนเนี่ย ก็ ประมาณสัก3 คืนแล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ที่วัดโพบาลังก์ ก็ได้ประมาณปีนึงแล้วก็คุณยายก็นำศพคุณตาเพิ่มเนี่ยมาจัดการ เผาตามประเพณี
การใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ เป็นวิธีการที่ทำให้พบความรู้ใหม่ แม้เวลาจะผ่านไปเป็นเวลาร่วม 40 ปี ที่เพิ่มศิริพิบูลได้จากไป การตามหาเส้นทางชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง ได้สะท้อนภาพของความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ชัดเจนมากขึ้น และทำให้ได้ข้อสรุปว่าสงครามไม่เคยทำให้ใครมีความสุข และเป็นผู้ชนะที่แท้จริง แต่ความเดือดร้อนย่อมเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า รวมถึงชุมชนบ้านโป่ง ดินแดนที่ผู้คนอยู่กันอย่างมีความสุข ในยามนั้น ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของคนในท้องถิ่นถูกลิดรอนและย่ำยี ไม่เว้นกระทั่งพระสงฆ์ คนในครอบครัวศิริพิบูลกล่าวว่า สำหรับครอบครัวของเราที่เป็นชาวพุทธ การอโหสิกรรมและให้อภัยคือสิ่งที่บรรพบุรุษได้สั่งสอนไว้